แมทสี่พรมแดงเมืองคานวันนี้สวย 2 คน 2 สไตล์ของจริงเลยนะคะ แม่ชมพู่อารยาแล้วก็วีนาปวีนาซิง เอาจริงนะเธอในไทยยังไงพรมแดงก็ต้องให้แม่ชมว่ะคือมันสวยขึ้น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 ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันนี้เป็นชุดของเอลิแซฟนะคะ ก็เป็นแบรนด์โปรดที่แม่ใส่บ่อยๆแกอันนี้เป็นคอลเลกชันจากปี 2024 นะ detail แบบตาแตกแล้วให้ไว้แบบ fairy เธอเหมือนแบบเป็นภูตเป็นภูตแล้วก็ลงมาเดินบนโลกมนุษย์นะเธอแล้วดูตอนเดินกระโปรงดิเฮ้ยเหมือนปีกแมงปออ่ะเหมือนอ่ะเราให้ดู detail ชุดคือนี่แหละคือคำว่า haute couture รายละเอียดตาแตก สวยมาก และลุคสองของวีนาปวีนาซิงทุกคนก็ยังคงสวยตาแตกเหมือนเดิมทีมสระบุรีบอกว่าเฮ้ยวันนี้เบาๆ อันนี้คือเบาแล้วใช่ไหมเซอร์แรงมากสวยมากเธอ ชุดคือเรียบๆแต่ว่าเว้าอกเว้าไหล่เว้าเอวก็คือเสิร์ฟหุ่นสุดๆและเมื่อวานนะที่ไอพูดได้เล่นว่าเฮ้ยอยากได้ไดดิ่งวันนี้ได้ดิ่งจริงคือสวยมากทุกคนกลมกล่อมอันนี้ก็เป็นแบรนด์จากประเทศเลบานอนนะเออชอบแบบเพิ่งเคยเห็นชุดจากประเทศนี้ก็มีความแบบหรูแพง glam เซ็กซี่ and luxury ครบจบในลุคเดียวและคนเดียวอ่ะสำหรับวีนานะคะ เหมือนจะเหลือพรุ่งนี้อีกวันนะคะ เป็นลุคสุดท้ายแต่ว่าแม่ชมก็น่าจะยาวๆกันไปนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะสวยขึ้นในทุกๆวันนะ คือ 3 วันเป็นสไตล์ไม่เหมือนกันเลยเธอ อันนี้ก็คือเดาไม่ถูกแล้วว่าลุคน่าจะเป็นสไตล์ยังไงนะคะ ก็มีใครดาราไทยคนไหนจะไปเดินอีกไหมทุกคนถ้าไอตกข่าวนะคะมาเมาท์มอยกันได้นะ รอดูรอเมาส์รอ recap ค่ะ